เกมแนวสไตล์ MMORPG กันบ้างนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนว MMORPG แล้วก็มองหาเกมแนว MMORPG ที่น่าเล่นในช่วงนี้อยู่นะครับก็คือต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับคลิปนี้รวบรวมเกมที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานในแนวสไตล์ เอ็ม เอ็ม โอ มาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะชื่นชอบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ไปได้แบ่งปันคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเลยกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
Days, the memories are gone. It's a beautiful disaster. Can't take heartache, but I don't think I'm ever getting past it.
เกมต่อมาที่เป็นเกมแนว MMORPG กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Dungeon Hunter หก Awakening นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว MMORPG แนวสไตล์ auto ลง dungeon ต่อสู้อัปเกรดตัวละครนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมี quest ต่างๆให้เราได้ไปเลือกเล่นกันค่อนข้างจะเยอะมากมายนะครับยิ่งเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับตัวละครของเราก็จะมีการอัปเกรดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีระบบกาชาปองให้เราได้ไปเปิดกันด้วย มีการอัปเกรดตัวละครแล้วก็มีการเล่นกับเพื่อนได้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ตัวเกมนะครับก็ยังมีการขายไอเทมในตลาดกลางด้วยนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดี แล้วก็ภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองมุมสูงสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า สิบสอง Sky Reborn นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เป็นเกมที่เก่ามากๆแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังกลับมาเปิดบริการกันอีกครั้งนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว MMORPG ที่เป็นแนวสไตล์จอมยุทธหน่อยๆนะครับที่จะอารมณ์แนวสามก๊กด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยเขาน่าจะมี map ที่ค่อนข้างใหญ่ให้เราได้ไปเลือกเล่นกันเลือกฟาร์มกันด้วย แล้วก็ตัวเกมก็จะมีสี่คลาสตัวละครให้เราได้ไปเลือกใช้กัน แล้วก็ในแต่ละคลาสเนี่ยก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไป ตัวเกมนะครับก็จะมีระบบ auto เพื่อเพิ่มความสบายให้แก่ผู้เล่น ตัวเกมก็จะมีโหมด พี วี พี เล่นกับผู้เล่นก็ได้เหมือนกันภาพกราฟิกเนี่ยต้องบอกเลยว่ามือถือสเปคต่ำเล่นได้นะครับใครต้องการจะเล่นเกมนี้ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะเกมต่อมาก็ยังอยู่ในเกม MMORPG กันอยู่นะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Divine Tree-M Hero Origins นะครับสำหรับตัวเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นผู้คนนะครับที่จะต้องไปต่อสู้ปีศาจแล้วก็ปกป้องโลกเกมก็จะมีระบบ auto ให้เราได้ไปต่อสู้กับมอนได้ด้วย แล้วตัวเกมเนี่ยมันก็จะเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับแล้วก็ตัวละครของเราที่ได้เล่นเนี่ยมันจะเป็นแนว จี บี จี บี หน่อยมีคลาสอาชีพให้เราได้เลือกเล่นมากถึง ห้า คลาสเลยทีเดียวนะครับสามารถตกแต่งตัวละครได้มีสัตว์เลี้ยงให้เราได้ขี่กันด้วยนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้กันนะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเกมแนว MMORPG ออกใหม่กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Caleibra Online นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ ที่จะเป็นยุคสมัยแบบยุค แปดสิบ ยุค เก้าสิบ หน่อยๆเพราะว่ากราฟิกของเขาเนี่ยมันจะเป็นกราฟิกแนว สอง มิติ แล้วก็เป็นแนว Pixel Art ด้วยเหมือนกัน นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับก็ยังมีคลาสตัวละครให้เราได้เลือกเล่นกันเนี่ยมากถึง หก คลาสตัวละครเลย ขึ้นอยู่กับผู้เล่นนะว่าจะเลือกตัวไหน แล้วก็ตัวเกมก็จะสามารถจัดปาร์ตี้สร้างปาร์ตี้กับเพื่อน หรือว่าเล่นกับบอทก็ได้เหมือนกัน แล้วก็สามารถ พี วี พี เล่นกับผู้เล่นได้ด้วยเหมือนกัน สามารถแลกเปลี่ยนหรือว่าประมูลของขายได้ด้วยนะครับสำหรับตัวเกมนี้มีเนื้อเรื่องให้เราได้ไปเพลิดเพลินกันด้วยเหมือนกันนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบหรือว่ามองหาเกมแนว MMORPG ที่ไม่กินสเปคอยู่เกมนี้ก็ตอบโจทย์มากๆเลยนั่นเองนะครับเกมแนวสไตล์อนิเมะแล้วก็เป็นแนว MMORPG กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Genesis สอง นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว MMORPG ที่เราเนี่ยจะต้องดวลกับผู้เล่นในรูปแบบ สามสิบ versus สามสิบ ตัวเกมเนี่ยมันก็จะแบ่งฝั่งกันเลยนะครับมันจะเป็นเหมือนโลกคู่ขนานที่เราเนี่ยจะต้องสู้กันอยู่แล้วนะเราเนี่ยจะต้องลงไปอยู่ในโลกอันกว้างใหญ่แล้วก็ฟาร์มทรัพยากรต่างๆ เพื่อนำไอเทมเนี่ยมาอัปเกรดแก่ตัวละครนะครับตัวละครของเราเนี่ยยังสามารถสลับกันใช้ได้ด้วยมากถึง สี่ ตัวละครเลยนะครับแล้วก็แต่ละตัวละครก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับขึ้นอยู่ผู้เล่นนะครับว่าจะเอาตัวละครไหนมาจัดทีมให้เหมาะสมนะครับตัวเกมนะครับมันก็จะมีชนเผ่าต่างๆด้วยนะฮะก็จะมีเผ่าเทพเผ่ามนุษย์รวมไปถึงเผ่าเอลฟ์และเผ่าอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับอาวุธภายในตัวเกมนี้หลักๆ ตัวเกมมันอารมณ์แบบยังยุคสมัยใหม่อยู่นะครับก็จะมีทั้งดาบแล้วก็ทั้งปืนนะฮะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเนี่ยก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยแล้วก็ภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนั่นเองนะครับเกมแนว Ragnarok กันบ้างนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนว Ragnarok แล้วก็ หาเกมใหม่เล่นอยู่เนี่ยต้องไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Ragnarok ห้า Return หรือว่า Ragnarok V Return นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกม Ragnarok ที่เป็นเวอร์ชั่นภาคใหม่แล้วกันใช้คำว่าภาคใหม่แต่ว่าตัวรูปแบบการเล่นก็ยังคล้ายๆเดิมอยู่นะครับตัวเกมนะครับก็จะมีอยู่ หก อาชีพหลักให้เราได้เลือกเล่นกันก็จะมีตั้งแต่ตัวที่เป็น Swordsman Archer Mage อาชีพอื่นๆอีกมากมายเลย ตัวเกมก็ยังสามารถสร้างไอเทมได้มีระบบภารกิจมีระบบสร้างกิลด์สร้าง clan ก็ได้เหมือนกันนะครับตัวเกมมีระบบภาษาไทยด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีตัวของเสียงพากย์ให้เราได้ตื่นเต้นกันด้วยนะเพราะตัวเกมเนี่ยเขาเน้นไปทางเสียงพากย์ภาษาไทยให้เราได้ฟังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเกมต่อมาที่เป็นแนวเอาชีวิตรอดก็บทผสมแนว MMORPG กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Tomorrow MMO Nuclear Quest นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมเอาชีวิตรอดจากโลกที่ล่มสลายจากสงครามนิวเคลียร์แล้วก็ซอมบี้ด้วยนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีซอมบี้ที่เราเนี่ยจะต้องไปจัดการเขาเพื่อเอาอุปกรณ์ต่างๆเพื่อเอาสิ่งของต่างๆเนี่ยมาดำรงชีพได้ด้วยเหมือนกัน ตัวเกมนะครับมันก็จะมี การค้าของการสร้างบ้านนะครับ การหาอาหารเพื่อดำรงชีพด้วยนะครับ ตัวเกมก็จะมีระบบการหิวอาหารด้วยเหมือนกันนะครับ มีการไปผจญภัยในสถานที่ต่างๆ เพื่อหาทรัพยากรด้วยเหมือนกันนะครับ กราฟิกก็ถือว่าสวยนะครับ มือถือสเปคต่ำอาจจะเล่นไม่ได้ จะมีการ lag การหน่วงก็ว่ากันไปนะครับ ภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับ จะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะ เกมแนว MMORPG ที่เป็นแนวสไตล์จอมยุทธกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Immortal World Cross นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Immortal World Cross เนี่ยก็เป็นเกม MMORPG ที่เป็น MMORPG แบบพิมพ์นิยมทั่วไปนะครับที่เราเนี่ยยังสามารถเล่นตาม quest ได้นะครับทำภารกิจได้แล้วก็โจมตีบอสได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังสามารถเลือกตัวละครหรือว่าสร้างตัวละครได้มากถึง หก อาชีพเลย แล้วต่อยอดได้อีก ยี่สิบสี่ กว่าสายเลยนะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบการพลิกแพลงหรือว่าการใช้ skill ในการโจมตีศัตรูต่างๆสำหรับตัวเกมนี้นะครับก็จะมีม้าให้ขี่แล้วก็มีอาวุธต่างๆให้เราได้อัปเกรดกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมองมุมสูงนะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมขับรถกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Delivery สี่ Zombie Driving เอ็ม เอ็ม โอ นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวขับรถส่งอาหารในโลกที่ล่มสลายจากซอมบี้เราเนี่ยจะต้องส่งอาหารให้ทันเวลาที่เขากำหนดให้นะครับซึ่งในการส่งอาหารนั้นนะครับมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับเพราะว่ามันจะมีซอมบี้เนี่ยขวางทางเราอยู่เนี่ยเราเนี่ยจะต้องฝ่าฟันไปได้นะครับแล้วก็รถของเราเนี่ยต้องห้ามพังเลยนะครับตัวเกมเนี่ยยิ่งเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับเราเนี่ยจะได้เงินเนี่ยมาอัปเกรดตัวของรถของเราให้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆมีการเสริมความแข็งแกร่งให้แก่รถแล้วก็จะมีการติดอาวุธปืนให้ในรถด้วยเหมือนกันให้สามารถยิงซอมบี้ได้ง่ายเพิ่มมากขึ้นนั่นเองตัวเกมนะครับจะเล่นตามด่านไปเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยเกมในตำนานที่ลงให้บนมือถืออีกอย่าง The Ragnarok นั่นเองนะครับสำหรับตัวของเกม The Ragnarok เนี่ยจะเป็นเกมที่อิงตาม พี ซี ยังสามารถเล่น cross platform กันได้นะครับเล่นกับ พี ซี ก็ได้ พี ซี เล่นกับมือถือก็ได้เช่นเดียวกันแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็ยังอิงตัวละครใน พี ซี เกือบทั้งหมดเลยนะครับทั้งการสร้างคลาสตัวละครทั้งการตกแต่งตัวละครหรือว่าทั้งการไปฟาร์ม monster หรือว่าจะเป็นการคุยกับผู้เล่นดิวของขายของก็มีเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับก็เป็นไงบ้างสำหรับสิบเกมแนว MMORPG ที่น่าเล่นในช่วงนี้นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับผม